ส่วนช่วงนี้นะคะปิดท้ายกับนายหัวปาล์มเห็นว่าจะพาไปแลกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้จะเป็นบันพือแล้วนะคะติดตามได้ใน
ค่ะ
TikTok นายหัวปาล์มค่ะ
ยืนยันกำลังพลเหยียบกับระเบิดที่ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับกำลังพลเนี่ยได้รับบาดเจ็บ2นายหนึ่งในนั้นข้อเท้าขวาขาดครับวันนี้ตอน 9:36 นาทีเกิดเหตุจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์ครับเหยียบทุ่นระเบิดจนข้อเท้าข้างขวาเนี่ยขาดโดยมีพลทหารวชิระทันธนาครับสังกัดเดียวกันเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกร่วมด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่บริเวณห้วยตามาเรียซึ่งอยู่ระหว่างภูมะเขือกับเขาพระวิหารที่จังหวัดศรีสะเกษครับในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายไทยทั้งสองนายเนี่ยได้ถูกนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เพื่อทำการรักษาครับด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรับทราบแล้วนะครับถึงเหตุการณ์ที่ทหารไทยเนี่ยเหยียบระเบิดขาขาดพร้อมกับเปิดเผยว่าแม่ทัพภาคที่2เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นระเบิดของใหม่จึงให้มีการตรวจสอบก่อนแต่ที่แน่ๆเรื่องของเชลยศึกให้เก็บเอาไว้ก่อนพักแล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนาทีนี้ครับต้องร่วมกันส่งกำลังใจให้กับจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์พลทหารที่เหยียบทุ่นระเบิดจนข้อเท้าเนี่ยขาดให้ปลอดภัยและก็หายโดยเร็วรวมไปถึงพลทหารอีกหนึ่งนายนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยสภาพจิตใจต้องย่ำแย่มากๆและก็ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับทหารทุกคนครับที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของไทยอยู่ในขณะนี้รวมไปถึงส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของพลทหารพวกท่านคือผู้ที่เสียสละอย่างแท้จริงครับ